คุณกำลังจะได้ยินเรื่องราวของระบบป้องกันภัยทางอากาศที่โลกจับตามอง S-400 Triumf ระบบที่กลายเป็นมาตรฐานอ้างอิงขององค์การป้องกันอากาศสมัยใหม่ และในตอนนี้ผมจะขยายความให้ลึกขึ้น ทั้งเชิงเทคนิคยุทธศาสตร์การปฏิบัติการจริงรวมถึงสิ่งที่ต้องคำนึงเมื่อนำระบบเช่นนี้มาใช้จริง อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านเพราะรายละเอียดที่ผมจะเล่าอาจเปลี่ยนมุมมองของคุณต่อการรักษาอธิปไตยทางอากาศไปอย่างสิ้นเชิง จากมุมมององค์การออกแบบ S-400 ถูกสร้างให้เป็นระบบแบบ layer ซ้อนทับกันอย่างมีชั้นเชิง ซึ่งหมายถึงการใช้เซ็นเซอร์หลายชนิดและลูกระเบิดหลายประเภทในเครือข่ายเดียวกันเพื่อจัดการกับคลื่นภัยคุกคามที่ต่างกัน ระบบเรดาร์ของมันไม่ได้ทำหน้าที่เพียงตรวจจับ แต่ยังทำหน้าที่วิเคราะห์รูปร่างการบิน ความเร็วทิศทางและรูปแบบสัญญาณ เพื่อคัดกรองเป้าหมายจริงจากสัญญาณรบกวนหรือการหลอกลวง การประมวลผลสัญญาณขั้นสูง และการผสมผสานข้อมูลจากหลายแหล่งช่วยให้ S-400 มีความสามารถในการตอบสนองต่อภัยคุกคามที่ซับซ้อนได้ดีกว่าระบบเดียวที่พึ่งเรดาร์แบบเดียว ในเชิงอุปกรณ์แบตเตอรี่ S-400 ประกอบด้วยโมดูลเรดาร์ที่แตกต่างกัน เช่นเรดาร์ตรวจจับระยะไกลเรดาร์ติดตามเป้าหมายและเรดาร์สำหรับควบคุมการยิงแต่ละหน่วยมีหน้าที่เฉพาะตัวและเมื่อรวมกันจะสร้างเครือข่ายการมองเห็นที่ครอบคลุม พ่วงด้วยชุด command และ control ที่ทำหน้าที่เป็นสมองกลางในการวิเคราะห์ข้อมูลและตัดสินใจเลือกใช้ขีปนาวุธที่เหมาะสมที่สุด เช่นหากเป็นเครื่องบินขับไล่ความเร็วสูง อาจใช้ขีปนาวุธรุ่นให้ความคล่องตัวสูง แต่หากต้องการสกัดกั้นขีปนาวุธแบบพิสัยไกล จะเลือกขีปนาวุธน้ำหนักมากที่มีพิสัยและความเร็วที่สูงกว่า การมีตัวเลือกหลายแบบนี้คือหัวใจของความยืดหยุ่นในการตอบสนองต่อภัยคุกคามหลายรูปแบบพร้อมกัน การปฏิบัติการจริงของ S-400 ไม่ได้หมายความเพียงวางแท่นยิงและรอรับคำสั่ง การทำงานอย่างมีประสิทธิภาพต้องอาศัยการฝึกที่เข้มข้นของบุคลากร การซ้อมร่วมกับหน่วยสารสนเทศและกองทัพอากาศ การสื่อสารแบบเรียลไทม์กับแหล่งข้อมูลภายนอก เช่นดาวเทียมเครื่องบินพิฆาตไฟฟ้าหรือเครือข่ายเซ็นเซอร์ภาคพื้นดิน สิ่งเหล่านี้ทำให้ S-400 ทำงานเป็นส่วนหนึ่งของระบบการป้องกันเชิงลึกได้จริง ในสถานการณ์รบจริงระบบต้องสามารถย้ายตำแหน่ง Shoot and Scoot เพื่อลดความเสี่ยงจากการถูกโจมตีตอบโต้ ความสามารถในการเคลื่อนย้ายอย่างรวดเร็วและตั้งยิงใหม่ในตำแหน่งใหม่เป็นองค์ประกอบสำคัญที่เพิ่มความอยู่รอดของระบบ ผลกระทบเชิงยุทธศาสตร์ขององค์การนำ S-400 เข้าประจำการนั้นชัดเจน มันไม่เพียงเพิ่มความสามารถทางเทคนิค แต่ยังขยายอิทธิพลทางการเมืองและการทหารของรัฐผู้ครอบครอง การมี S-400 อาจทำให้ฝ่ายตรงข้ามต้องคิดสองครั้งก่อนส่งเครื่องบินเข้าสู่พื้นที่ที่ถูกปกป้อง เรื่องนี้ส่งผลต่อการวางรากฐานของเขตอำนาจทางท้องฟ้าและการวางกำลังในภูมิภาค นอกจากนี้การมีระบบเช่นนี้ยังอาจเป็นเครื่องต่อรองทางการทูตในการซื้อขายอาวุธหรือความร่วมมือทางทหารกับประเทศอื่น แต่ข้อเสียที่ต้องคำนึงคือค่าใช้จ่ายสูง การดูแลรักษาที่ต้องการการสนับสนุนจากผู้ผลิต รวมถึงข้อจำกัดทางการเมืองที่อาจมาพร้อมการจัดซื้อ เช่นการคว่ำบาตรหรือแรงกดดันทางการทูตจากรัฐอื่น ๆ เรื่องความเสี่ยงด้านเทคโนโลยีและไซเบอร์ไม่อาจมองข้ามได้ ระบบที่เชื่อมต่อกันสูงย่อมเปิดช่องให้ผู้ไม่หวังดีโจมตีผ่านเครือข่ายไซเบอร์ได้ ดังนั้นการออกแบบการป้องกันไซเบอร์ การเข้ารหัสข้อมูลการกำหนดสิทธิการเข้าถึงและการฝึกการตอบโต้เหตุการณ์ไซเบอร์ จึงเป็นส่วนสำคัญเทียบเท่ากับการซ้อมยิงจริง นอกจากนี้การบูรณาการข้อมูลจากหลายแหล่งยังต้องการกรอบการทำงานด้านข่าวกรองที่เข้มแข็ง เพื่อให้ข้อมูลที่นำมาประมวลผลมีความแม่นยำและน่าเชื่อถือ การตัดสินใจที่พลาดเพียงครั้งเดียวอาจนำไปสู่การปล่อยขีปนาวุธผิดพลาด หรือการพลาดการสกัดกั้นเป้าหมายที่สำคัญ เมื่อพูดถึงการลงทุนของชาติคำถามที่ต้องถามคือเป้าหมายเชิงนโยบายคืออะไร หากต้องการเขตป้องกันที่มั่นคงและสภาพแวดล้อมที่ลดความเสี่ยงจากการโจมตีทางอากาศ การลงทุนในระบบป้องกันเชิงลึกเช่น S-400 ก็มีเหตุผลทางยุทธศาสตร์ แต่หากงบประมาณจำกัดและต้องการความคล่องตัวในการโจมตีหรือความสามารถตอบโต้แบบยืดหยุ่น การเลือกลงทุนในระบบโจมตีที่ล้ำหน้า และเครือข่ายเศรษฐกิจการทหารที่เน้นการซ่อนตัวและโจมตีแบบสั้นเร็ว อาจเป็นทางเลือกที่ดีกว่าสรุปแล้วไม่มีคำตอบเดียวที่ถูกต้อง การตัดสินใจขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมทางภูมิรัฐศาสตร์ ภัยคุกคามที่คาดว่าจะเผชิญและงบประมาณที่มีอยู่ ท้ายที่สุด S-400 Triumf คือส่วนผสมของเทคโนโลยีการปฏิบัติการและนโยบายเป็นเครื่องมือที่สามารถเปลี่ยนสมดุลกำลังในภูมิภาคได้จริง แต่ก็ไม่ได้เป็นยาวิเศษที่แก้ปัญหาทุกอย่าง การใช้งานให้เกิดประสิทธิภาพต้องมาพร้อมกับการฝึก ทรัพยากรการบูรณาการข้อมูล และการคุ้มครองทางไซเบอร์ที่เข้มแข็ง หากคุณเป็นคนที่ชอบพิจารณาเทคโนโลยีทางทหารอย่างลึกซึ้ง คำถามที่ผมอยากฝากไว้คือ ประเทศของคุณควรเน้นการสร้างโล่ป้องกันอากาศที่หนาแน่น หรือควรปรับไปสู่ยุทธศาสตร์ที่เน้นความคล่องตัว และโจมตีเชิงเทคโนโลยีสูงกว่า แสดงความคิดเห็นด้านล่าง แชร์วิดีโอนี้ ถ้าคุณคิดว่ามีคนอื่นที่ควรดู แล้วพบกันในตอนหน้า ถ้าคุณอยากให้ผมขยายเรื่องเฉพาะเจาะจง เช่น ระบบเรดาร์ชนิดต่างๆ การฝึกบุคลากร หรือการวิเคราะห์เชิงยุทธศาสตร์ให้ละเอียดขึ้น บอกมาได้เลยครับ